ช่อง Samran Channel นะครับ ในค่ำคืนนี้อยู่ที่บ้านนะครับ
มันก็ไกลห่างสัวสิฮอดเฮียนเฮา
อยู่ที่บ้านตอนนี้ก็คือ
คนหวยหลา
นะฮะ
ยฮู้
เรามีงาน
อยู่ดอกว่าเป็นลูกก็ใส่เอาใส่เอา
อะไรไม่รู้ นะฮะ
ทั้งสิหา
หลานหลาน น่าจะเป็นหลานนะฮะ
รถเฮากะห่างเกิดมาหมากะเห่า
รับปริญญาดีใจด้วยนะครับ หลานเฟรมนะครับ
ถูก็คือ
ก็เลยฉลองนิดๆหน่อยๆนะครับ
เขา
อ่าขอให้ชมบรรยากาศนะครับ
โอ้
ที่บ้าน ครับ
แล้วก็ พ่อมกหัวเอาไปฝากป้าป้าไปหน้าไล่หอยไปหน้าหัวขากลับรถเสือกยางหัวแหกลงแหกหัวรถกันเลยห่าง
อันนี้คุณแม่น้องเฟรมนะฮะ อันนี้
เบิดแห้งหอบขึ้นหึมหึมป่าห้องหึมหึมเปิ้นกะโตความหาดหัวไหลมาหอดเฮาฝนตกทำเฮาเปียกหอดหมกหัว
อันนี้ใครเนี่ย <laughs> พ่อกับลูก
พ่อมกหัวเอาไปฝากป้าป้าไปหน้าไล่หอยไปหน้าหัวขากลับรถเสือก
ว่าไง
สนุกกันใหญ่
ยางหัวแหกลงแข้งหัวรถกันเลยอ่างเบิดแห้งหอบขึ้นหึมหึมป่าห้องหึมหึมฝนกะตกคำหาดหัวไหลมาหอดห้ำฝนตกคำเฮาเปียกหอดหมกหัว
เดี๋ยวแม่โอนให้ ฮะ
อันนี้พี่วิวนะพี่วิว
เก็บเข้าไปทำงานส่งผอ
ห่วยป่าเฮาหูบ่หู
ทำไมพอบอก
ไปฝากป่าห่วย
ทำงาน
เจ้า
ป่าเราสิบอก
โรงเรียน
เจ้าภาพเจ้าภาพเข้าห้องไปทำงานแล้วอิ่มแล้ว
ยังไม่เสร็จ จบแล้ว ลูกแอนไลฟ์สด
หน้าสดมากไม่ได้
จริงเปล่า
นะ
นี่แหละธรรมชาติดี
ก็อยู่แค่นี้อ่ะก็อยู่แค่นี้แหละ
เพลงอะไร
ก็สี่ห้าคน มีลุงใหญ่มาเพิ่มอีกคนหนึ่ง
เอา เอาเพลงอะไรดี
แล้วไม่มา
ไหน
โอ้ย
ลูกแอนจะไปไลฟ์มันลกบ้านลก
โอ้ยหน้าวิวไม่พร้อม
แล้วพรุ่งนี้ยังไม่มี
เอาเอาเพลงนั่นน่ะที่วิวถนัดอ่ะ
ไม่มี
ไหมอ่ะ ฮะ